มาครับ วันนี้มาอัปเดตพื้นบ้านครับ ราคาเทพื้น ราคาเทพื้น แต่ตอนนี้เขาก่อไปแล้ว ยังไม่ได้รีวิวพื้น อันนี้ช่างก่อไปแล้ว ราคาพื้น พื้นบ้านอยู่นี่ประมาณ 120 ตารางวา หนึ่งห้องนอน สองห้องนอน สามห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว เทพื้นหนา 10 เซน 9 เซนถึง 10 เซนครับ ราคาโดยประมาณ ราคาไวเมด ราคาช่าง ราคาปูน ปูน ใช้ปูนอยู่ที่ 11 คิว 11 คิวก็เหลือนิดนึง เหลือนิดนึงครับ 11 คิว เทลงรถด้วย ก็จะมีไวเมด มีปูน อันนี้สั่งรถมาเทครับ เป็นคิว สั่งรถมาเทเป็นคิว มีปูน ค่าแรงช่าง แล้วก็ของเล็กๆ น้อยๆ ราคาโดยรวมอยู่ที่ 45,000 ครับ 45,000 120 ตารางเมตร เอ้ย ไม่ใช่ 120 ตารางวา 120 ตารางวา อันนี้มาอัปเดตทีหลัง เพราะว่ายังบ่ได้มีเวลามาอัป เพราะว่าตอนนี้เขาก่อไปแล้วครับ อันนี้ช่างก่อแล้ว ถึงเททับหลังแล้ว เดี๋ยวเททับหลังแล้ว ก่อแล้วก็สิมาอัปเดตราคาอีกทีหนึ่งครับ ดูราคาอีกทีหนึ่ง ก็เทพื้นก็สิอยู่ที่ 45,000 โดยประมาณ 120 ตารางวา โอเค เดี๋ยวก่อเสร็จแล้วจะมาอัปเดตรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ โอเค ครับ ครับ